ตูนไปกินข้าวกันเถอะ
ได้ไปสิ
ลองเล่นใหม่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ตูนแกเป็นอะไรหรือเปล่าโทรไปก็ไม่รับ
แกเป็นอะไรหรือเปล่า
เราไม่ได้เป็นอะไร พวกแกมาตอนสองคนใช่ไหม ไม่ได้พาใครมาใช่ไหม
ใช่
งั้นเข้ามาก่อนสิ
เป็นไรหรือเปล่า ปรึกษาพวกเราได้นะ
ใช่ ช่วงนี้ฉันมีปัญหาน่ะ แม่ฉันเข้าโรงพยาบาล ส่วนแฟนฉันก็ผลักภาระค่าใช้จ่ายต่างๆให้ฉันอีก
แอนนี่
อ่านี่ด้วย
มีเมื่อไหร่ค่อยมาคืนพวกเรา
อุ๊ยขอบคุณมากนะพวกแก
ไม่เป็นไรหรอก
นี่ก็เย็นมากแล้ว พวกเราขอตัวกลับก่อนนะ
อืม ได้สิ
สวัสดีค่ะมาติดต่อธุระอะไรคะ
ผมมาหา คนชื่อตูนนะครับ
เดี๋ยวเชิญคุณไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนนะคะ
โอเคครับ
คุณมาหาตูนมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีผมเป็นเจ้าหนี้เขาอะครับ เขาไม่ได้ชำระหนี้ผมมาหลายอาทิตย์แล้วไปหาที่บ้านก็เจอแต่แม่เขา แม่เขาก็บอกว่าตูนไม่ได้กลับบ้านมาหลายเดือนแล้ว ก็เลยมาหาที่บริษัท
อะไรนะคะ คุณไปหาแม่ตูนที่บ้านมาเหรอคะ
ใช่ครับ
พอดีว่าตูนเขาไม่ได้มาทำงานหลายอาทิตย์แล้วอะค่ะ
อ๋อ งั้นผมขอตัวกลับก่อนเลยนะครับ
อะไรจะจ่าย
ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
จริงๆค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีเลย
ครั้งหนึ่งฉันเคยหลงผิด เสียทั้งเวลา เสียทั้งคนรอบข้าง เพราะการพนันออนไลน์ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนใช้สื่ออย่างมีสติ